สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้จะมาสู้กับเดียบอสกันนะครับผม กด เดียบอส นี่โซนิกบอลเรามีอยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวแล้วไงมันไม่มีเลือดโอเคเดี๋ยวเราขอทิ้งกันหนึ่ง เดี๋ยววันเดี๋ยวที่เราจะไปก็คือเราจะไปที่ที่เราเจอ โมโนบอสนะผมดูก่อนจะมีเปล่า โอเคครับผม มีเดียบอสจริงครับผม นี่เดียบอส โอเคให้เราใช้โซนิกนะผมเวลามันเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยว ผิด โอเคโอเคมันออกมาคนโผล่มาแล้ว อ่านี่ไงเห็นไหมครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เสียงนั้นไม่เปล่าวะ อ้าวง่ายง่ายโคตรง่ายเลยครับผม ทำไมมันง่ายง่ายขนาดนี้เนี่ยโห หรือว่าอาวุธเราแดงแบบหรือว่าอาวุธเราแรงแบบว่า ในด่านนี้มันมันก็จะมีหลายเก้าดาวหลายดาวเลยนะผมโอ้ยโทรศัพท์ รอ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  โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมดีบอสเดี๋ยวนี้วะเนี่ย โอเค quest ห้าดาวค่อนข้างจะง่ายนะผมไม่ใช่ โอเคเดี๋ยว เอ่อที่คลิกเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราที่คลิกอันนี้กันนึง โอเคที่คลิกอันนี้นะผมเดี๋ยว save ไปก่อน โอ้ยโอ้จับดันได้ด้วย เดี๋ยวกินน้ำเย็นก่อน ทุกคนอาจจะสังเกตนะครับผมว่าทำไมมันถึงใช้นี้ไม่ได้คือเราจะต้องออกไปจากแคมป์เราก่อนเลย โอเค เราจะไปโซนที่เจ็ดโซนที่สาม โอเคมีสองทาง ทางนี้ก่อนเลย โอเค อ้าวเดี๋ยวเจอมันแล้วครับผม มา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 ทางนี้เลย เออแต่ว่าผมมี ไม่มีว่ะ โอ้ชักชักชัก โอ้โห ค่อนข้างจะโหดครับผม เฮ้ยมา มากันต่อนะผมอุ้ยลมแล้ว อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเหยาะๆว่าตัวนี้ก็โหดอยู่แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ละเนี่ย เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ด้วยซ้ำอ่ะ รอกันครับผม เฮ้ย เฮ้ย อืม นี่ไง เวลามันกดมันจะมีเส้นเลือดตรงนี้นะตรงแขนตรงหัวเอ้ยไม่ใช่ตรงหัวดิตรงลูกตา นี่ไง เฮ้ย เราจะเสร็จแล้วแน่ โอเค โอ้เพิ่งแปดนาทีเอง เอ่อเดี๋ยวสามเหลี่ยม ไม่เอาอันนี้หายากอันนี้เดี๋ยวทำไปแล้ว <gasps> แบ็กเดียบอส ดีเลยครับผมแบ็กเดียบอส แบ็กเดียบอสนี่มันก็เคยโผล่ในมาในภาคเวิร์นะผม โอเค กินน้ำเย็นก่อน ตอนแรกผมก็งงไง ถ้าเกิดว่าใครไปดูอันนี้เออผมลืมบอกไปนี้ในภาค Freedom Unite นะผม ไม่ใช่ในภาคเออสาม อาร์ ดี โอเคเราจะไป เอ้าเดี๋ยวผมกินน้ำผิดลืมไปตอนนี้เป็นตอนกลางคืน ตอนกลางคืนจะต้องกินน้ำร้อนนะผม เพราะตอนเช้าจะต้องกินน้ำเย็น มีป่าไม่มีเลย ไม่มี ไม่มีเลย อ้าว อ้าว โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยว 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 อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันปิ้น โอเค กลับมากันต่อ เมื่อกี้ยายผมเข้ามานะ โอเค เวลามุดดินเราจะต้อง เอา โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มรู้แล้วนะ ว่าเราจะต้องให้ เดี๋ยว อ๋อ ไม่ทัน เดี๋ยว โอ้ย เอา เดี๋ยวมันไม่ออกมา โอ้ย พุ่งชน พุ่งชน เอา เฮ้ย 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 โอ้ แบ็คเดียบอส มันจะยืดสู้ยากอยู่ อืม นี่ขนาดเราหลบแล้วนะเนี่ย โจมตีไม่ได้ โจมตีไม่ได้ อ้าว โอ้ย โห แทงทีเดียว แทงท้อง แทงท้องตายเลย อื้อหือ ง่ายง่าย ไปเดียบอส ผมว่าเริ่มสี่ด่านนี้ก็เริ่มมีตัวโหดแล้วนะ แต่ว่าผมอยากสู้กับคิรินมากเลย ไม่รู้นะว่าคิรินนี่มันจะมาตอนอันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าพอดีผมชอบตัวคิรินอะ มันเท่ดีแล้วก็โหดด้วย จากสนาแล้วน่าจะเป็นหกดาวมั้ง อืม เอ่อ อันนี้มีด เอ้ย มีด โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กินหน่อยละกัน โอเค อืม รอยัลชีส นี่ รอยัลชีส แล้วก็ ดราก้อนฟีด โอ้ ของน่ากินมากนะเนี่ย มีปูรัดก้าด้วยเดี๋ยว เห็นมีปูรัดก้าด้วย มันเอามาจากไหนวะ ดูก่อน นี่เคซู <gasps> ลีนัสธา ลูนัสธา เออ เออ อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค จะไปจัดการลูนัสธาแล้วกันนะ โอเค ลูนัสธา แมปลาวาด้วย โอเค ก็แน่นอนสิ นะผมหากล่องไม่เจอ อ๋อนี่ไง มีระเบิดด้วย โอเค มา มา น้ำเย็นมากินก่อน รูนัสไทม์ อยู่ไหนเอ่ย รูนัสไทม์ไม่มีเลย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พวกแบ็ค เออ ถ้าเกิดไม่ใช่พวกแบ็ค พวกสีชมพู สีส้มเนี่ย มันจะ ไม่มีนะผม มัน มันจะไม่มี cutscene นะผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวแบบ original แล้วเราเพิ่งเจอมาใหม่ๆเนี่ย จะมี cutscene นะผม ไม่มี โอ้ย เออว่าแต่นี้มันช่วยอะไรวะ ไม่รู้อะ โอเค เดี๋ยวนี่มันจะกลับมาบ้านเรา อ้าว อ้าว โอเค กดข้ามไม่ได้ด้วย อันนี้ลูนัส เอ้ย เดี๋ยว ลูนัสท่าหรือว่าเทรลอะวะ เออ ลูนัสท่า ลูนัสท่าจะเป็นตัวเมียนะผม แล้วตัวผู้ก็จะเป็นเทโอส เทโอสท่า นะผม นี่เลยเป็น Elder Dragon นะผม อืม เอาเฮ้ย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มีแฟต เอ้ย ไม่มีแฟตว่ะ อ้าว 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 โหเรียกอุกกาบาตมา ลืมไปตรงนี้มันเรียกอุกกาบาตได้ เป็นมังกรไฟนะ ผม ผมจะไม่พยายามไม่ตัดหางนะ ผมว่าตัดหางแล้วของมันเต็ม เดี๋ยว มันบินเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราโจมตีมันได้นะ มันจะล้มลงมานะ เอาเฮ้ย โอ้โห อ้าว ล้มแล้วดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมไปอัด ไปอัดคลิปนี้ดีกว่า ผมจะไปอัดคลิปเออภาคสามยูสามอาร์ดีด้วยนะผม เดี๋ยวผมจะ สู้กับอนักทอนะผม งงกันดีงงกันดีอนักทอเป็นตัวอะไร เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าผม ไม่นานครับผม เที่ยงนี้ก็น่าจะลง เพราะว่าวันหยุดครับผม ไม่หรอก โรงเรียนผมปิดโควิด โอเค สู้ยากอยู่นะ ตัวเนี้ยถือว่าสู้ยากอยู่ ไม่หรอก แม่งตีไม่โดน แล้วจะหวังเลยว่า ว่าผมจะใช้ดาบใหญ่ค่ายตัวนี้ได้นะ แต่ว่าดาบใหญ่มันจะได้เรื่องของแบบเวลาเราชาร์จใน damage มันจะเยอะกว่านะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอีก quest หนึ่งแล้วกันนะ อืมเนี่ย เป็นเพียวท่าสีฟ้านะเรียกง่ายๆ ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะ เพราะว่ามันก็ไปโผล่ใน เออ ตัวสอบตก อันนี้ก็ไปโผล่ในเออไอ้ไอ้อัน เมีย เดี๋ยวต้องทำสองแบบเหรอ โอเคไม่เป็นไร โอเค เอ้ยเอ้ยแมปด่านใหม่ โอเค เราต้องไป เราจะต้องไปนี้สองที่แล้วผม โอเค แค่นี้ไปพอ แต่ว่า แต่ว่านั้นน่าจะง่ายอยู่นะ เพราะว่ามันแบบแค่นี้ อ้าว ที่นี่เจอเลยเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีพาราซอลเหมือนกันนะ เดี๋ยว นี่มันนี่นี่ว่า หอคอย เออ หอคอยเฉียดฟ้า ที่ผมไปเจอมานะ จริงอ่ะ มันจะอยู่ข้างบนสุดเลย รู้เลย โอ้ หายากนะเนี่ย หาโคตรยากเลย หอคอยเฉียดฟ้ามัน ถ้าเกิดว่าเป็นในภาคแรกนะ ตัวที่จะครอบ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่จะอยู่จริงๆนะ ก็จะมี มิลาโบไลอัสครับผม หรือว่าฟาตาลิสนั่นเอง ฟาตาลิสนี่ถือว่าเป็นมอนส์ในตำนานเลยนะผมถือว่าเป็นมอสที่ โคตรเอ่อฆ่าโคตรยาก โอเคมา ดูดิโอ้ สูงนะเนี่ย น่าอยู่ข้างบนสุด นะ อ้าวมันนอนอยู่เอาตื่นแล้ว รุนัสธามันจะอยู่ข้างบนสุด เพราะผมจำได้นะว่ามันก็จะมีอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยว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  เรากินฮอตดริงฮอตดริง เอาตาย โอ้ยเอ้ยแต่ก็ดีอยู่ ดีอยู่นะที่ ดีมากดีมาก อ้าวล้ม มันเราจะต้องทำสองอันนะผมเราถึงจะชนะ อุ้ยอุ้ยมันเรียกกระบาดมา อีกแล้ว โอ้ย โอ้โหอีกแล้ว เอาตายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะมันไม่มีทางที่จะหนีออกไปแล้วเพราะว่า โอ้ย ไม่มีที่ให้หนีแล้วยังไงล่ะ ไฟ อีกแล้ว quest จบ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา reset กลับไปนะ โอเค ค่อยๆเฉียดฟ้าโลโกโลโลกอน ไปกัน โอเค เสร็จโอเค ไป มันบินอีกแล้ว อ่า เสร็จแล้วครับผม ไทอาเนี่ยเขาเข้าใจดีนะผม เพราะว่ามัน ผมไม่รู้ว่ามันเป็น มันเป็นยังไง แต่ว่าผมเหมือนว่ามันเป็นท่ามังกรอ่ะ ความรู้สึกเหมือนเป็นท่ามังกรนะ โอเค โอเคนั่นนะก็โอเค ก็นะฮะแล้วนะผมคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อติด เพื่อติดตามผลงานใหม่ๆของผมด้วยนะผม สวัสดีครับ